มาเอ็ดกับข้าวได้บาดนี้พี่น้องที่ไส้หมูครับ
มากะขี่ก็ไปอ๋อมขี่รถตาทวดน่ะไปเห็นและบ่
โตแซ่บๆครับพี่น้องอย่างงามเลย
เออเห็น อ้อนอีหลีบ่เท่านี้ อ้อนอีหลีบ่
ไฟอ่อนเลย น้ำมาอีก ความเปื่อยนั่นแม่นมีไส้มีดก็ดึงเอาเลยก็จักว่าได้อยู่ เอาขาเขียงเลยได้พี่น้องมื้อนี้นะ เป็นอะไร
ไปตั้งตัวบ่เขา
ใส่
น่ากินบ่ครับ ลวกไส้ครับผมกับแจ่วมะนาวหอมๆครับ
ได้ปลากระเดิดละเอียดลองเบิ่งดูเห็นวิธีเฮ็ดแล้ว
มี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 เอออยากเอ็ดเอ็ดเอา
เสื้อน้ำแล้วก็
ว้าวพุ่นน่ะ
โอ้ สวัสดีครับพี่น้องกำลังเว้าเรื่องว่าอันเอ็ดปลาส้มครับเห็นโตปลากระเดิดแล้วก็เลยขึ้นจะเอ็ดปลาส้มปลากระเดิด
ปานคนจะเฮ็ดเป็น
<laughs>
แพ็คปลาเดะครับพี่น้อง มื้อนี้นะ เดี๋ยวเสื้อกระปุกกัน ร้อยเดียวนะครับพี่น้องร้อยเดียววันนี้ปลากระเดิดพี่น้องผู้เลิศสนใจทักเข้ามาเลยเพราะว่าต้นทุนมันลดต่ำลงครับ
เวลาเด็กหน่อยมาก
ก็เลยตัดราคาลงมาเพื่อพี่น้องซื้อแบบง่ายๆกินแบบสบายๆครับพี่น้อง ปลาเดะปลากระเดิด เฮากระปุก
ครับตอนลิงไปหาซื้อตำบักหุ่งซื้อ
เก้าร้อยหกสิบกรัมครับพี่น้องมีถึงกิโลเด้อขาดอยู่สี่สิบครับขาดอยู่สี่สิบกรัม
คือที่จริงอะอยากใส่โลหนึ่งอยู่อยู่ครับแต่
คอย
มันเสื้อมีได้เพราะว่า
ว่า มันเต็มอัตราครับผม
มันดันฝาครับคันเซอร์ไปอีสี่สิบฝามันละมันละแตะตรงนี้ครับมันละดันให้ มันมีซิดดัน <laughs> นี่แหละครับสติกเกอร์ทางนี้อยู่บนลูก
กระดันตัวพ่อใหญ่น้อย
ก่อนหน้านี้กระปุกละร้อยยี่สิบครับผม
ปลาแดะพ่อน้อยซอยเดิม
ดันให้เฮาดังได้นั่น
ครับ
พี่น้องปลากระเดิดเด้อครับอันนี้ปลากระเดิดปลากระดี้ครับ คันภาษากลางเฮาปลากระดี้ภาษาบ้านเฮากับปลากระเดิดครับปุกละหนึ่งร้อยบาทครับพี่น้อง
ครับผม
มื้อนี้แพ็คเข้ากับปุกไว้ครับมื้ออื่นมื้อฮื้อก็เตรียมส่งละคันพี่น้องผู้เลิศสั่งจอง ผู้เลิศมีทันได้สั่งจองก็ขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนคือเก่าละครับผมเพราะว่า
นี่เทคนิคการขายผม
ที่แรกก็ต้องเบิ่งต้องส้มซะก่อนได้สินค้าเนาะว่าเอ๊ะ
พ่อใหญ่น้อย
ครับผม
มันเป็นตาแซ่บเป็นตากินบ่
ขายขายเท่าสิได้สิได้ขายได้ดีสิได้ซื้อทองให้แม่ใหญ่ปาน
อืม เออคือพอใจยังซื้อครับพี่น้อง <laughs> ต้องเขาเบิ่งเขาประทับใจซะก่อน
ฮะ ซื้อทองให้อยู่บ่เท่าคันขายดี
ห่วยคันได้หลายก็ซื้อยนละ
นี่
มีท่านได้หลายเฮาก็เก็บออมรอมริบไปซะก่อนเงินทองมันหายากอยู่ได้เนาะพี่น้อง
กำลังโสเรียงทองเด้อพี่น้องเอ้ย
คันเซอร์เก้าร้อยหกสิบกรัมมันละพอดีครับ
เป็นเงินหาเงินสิบเออมาเอาอะไรลูก
มันยังมีดันฝาครับพี่น้อง แล้วก็ยังเซอร์นี้อีกครั้งนึงอยู่เด้
เขาเขียนเศรษฐีบ่
แล้วไอ้อินเพิ่นจังละมาเป่า
คนเขาจังสิได้ที่นี่
เนี่ยแคปซิลครับผม
เอาก็ห้องแคปซูลบ่ลูก
แม่นครับพ่อ
เอิ้นก็บ่เป็น
ลองปั๊บลงไป อันน้องอย่าลืมซื้อขาตะเว้า <laughs> คุยเดี๋ยวไปในซะนี่แหละครับ
แล้วก็เอา
อีสานบ้านเฮา
เอาแนวนี้มาเป่าต่อครับ
ได้เรื่องไปเลยก็คุยสู่เดี๋ยวฟังไป
ก็ดีอยู่ได้นอนเนี่ยมันบ่สกปรกคักเนาะ
จังว่าเห็นคลิปอันพี่น้องทางมุกดาหารเพิ่นเลยเนาะสนุกเพิ่นเอ็ดอันส้มปักกระเดิดแล้วเอ็ดเป็นตาแซ่บแท้บ่ละเอ็ดงาม ก็เลยคิดว่าสักมื้อนึงละเอ็ดคือเพิ่นเอ็ดอยู่ดอกมัน มันเป็นตาแซ่บอีหลี
อืม
เอาล่ะวะ
เฮ็ดจากปลาแดกนี่บ่ครับพ่อ
มีได้ลูกเพิ่นก็เอาปลาไม้โพแล้วก็ควักเก็ดเพิ่นเลยแล้วก็ตัดสันตะขี้ตัดทั้งเตื้อเคาะเรือตะเรือตะโตขาว
อ๋อ อ๋อ
งามแล้วบัดนี้เพิ่นก็ไปเสิร์ฟแค่เกลือกับสูรส
ครับพ่อ
กับข้าวแค่นี้แหละ แล้วเพิ่นก็เอาเฮาถุงไว้อืมว่าน่าสนใจ
อืม อืม นี่ครับแผนกแพ็คครับผม
สวัสดีค่ะ พี่น้อง ซอยดันในเด้อพี่น้องสิได้ท้องพอยังหน่อยสิซื้อให้
ขายได้หลายก็ซื้อเลยอย่างฮะ
นี่ครับ
สวยงามพี่น้อง
ปลากระดีครับผมตัวงามๆเลยครับผม
มาเอาเด้อมีดขายปลาไหมเฮา
<laughs>
เอาเด้อปลาดีเด้อ
เนื้อปลานี่เขาจะแพ็คอยู่กับน้ำหนักไอ้สี่ขีดครับผม
ที่ขีดพี่น้อง
เดี๋ยวพามาเบิ่งครับ
เอาเอาเพิ่มมีอะไรได้
โอ้เป๊ะเลยครับแม่ครับ
เอาเอาตื้มจังน้อยเนี่ย
อ๋อ
เอาเตื้อมบ่
อ๋อถุงนี้ตื้มครับผม
เออต้องมีการตื้มหน่อยแม่จักสิบจักเก้าหน่อยแม่
โอ้ ยพอยังหน่อยอยากให้เติมเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ
ถุงนี้ออกกล้องต้องตื้มจักหน่อย
เออเฮาเป็นยังเตะเออ
เอ
<laughs>
อ
อืม
สั่งมาพี่น้องสั่งมา
พอดีของงาม
กระปุกละหนึ่งร้อยบาทด้วยครับผม
ลงแล้วพี่น้อง
บรรยากาศมื้อนี้ก็ยังฝนสิตกเหรอครับผมนี่ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเรียบร้อยแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ช่วงนี้ไปเฮ็ดงานยังบ่ทันได้ได้ครับ อยากไลฟ์สดบักคักแต่ว่ายังไลฟ์บ่ทันได้ได้ครับผม
เดี๋ยวจังหน่อยสิปุ่มทองไปไล่สด
<laughs> โอเคครับพักผ่อนซะเด้อครับ
จุกไปแล้ว ลงมาทื่อน้ำครับ
ดูข้าเวลาหมด
ไหนพ่อตามสอนว่าเกสรอันไหนเรียกว่าเกสร
ล้อเล่นล้อเล่น เมื่อไหร่ไม่มีน้ำ ตอนก็นี่เด็ก
อ๋อเก่งมากเลยสวัสดีครับด้วย
ไอรินสวัสดีครับก่อนนะครับ
สวัสดีครับในเล็ก
สวัสดีครับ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 
อ๋อเขิน เราเว้นแล้ว มาแล้ว
แอดไอ้ซิเลอร์ฮะน่ะไอ้ดินเอานี่ซื้อให้ตานี่ลูก นี่สายมันรุดมันเบิดแล้วนี่
เอาเทปะ
สาย นี่มันรุดนี่
รถ
ซื้อกันขี้เยอะครับพี่น้องด้านมันเฮาตา
ไม่
นี่
ไม่ดื้อไว้
เฮาเป็นนักเรียนเฮาก็ต้องไปโรงเรียนตอน
ลงเล่นเทลาดบอ
ครับเออ
เออไทยรัฐก็ได้อ่าโอ้ใครอยู่ครับรับปะตาน้อยแล้วต้องไปเด้อ
ถ้าเราไปน้ำเภอโรงเรียนไทยรัฐ ไปน้ำเภอครับ
เอวอ้อม
กำลังคุยกับน้องไอดินกับหลาน
ขี่รถเถลอไปครับ
แม่แอมก็ไปท่อง
น้อย
โอ้เฮ้อไม่เอาไปส่ง
ครับ มื้อนี้ก็หลังจะแพ็คปลาแดะแล้วครับไปตัดหญ้าแล้วก็ เรามาเอ็ดกับข้าวได้บาดนี้พี่น้อง ไปใส่หมูครับเนี่ย
น่ากะขี่ก็ไปออมขี่รถตาทวดน่ะไปเห็นแล้วบ่รถตาทวด
แอ น
ใส่หมูงามๆนี่ละ
เห็นแล้วบ่
แล้ว
รถจำล้อว่ะ
ละต้ม
บ่
แล้ว
แซ่บๆครับพี่น้อง
รถตาทวดคันนั้นน่ะเห็นแล้วบ่มันเห็น
อย่างงามเลยใส่หมูน้อยๆนี่แหละครับ
กันเผือ กันหมดจะได้บ่
เราไปล้างทำความสะอาดก่อนครับพี่น้องแล้วก็
เห็นแล้วบ่ครับเห็นแล้วบ่
ต้องค้างกระทะไว้ก่อนเนาะลูกยังไปล้าง
เห็นแล้ว เอาเอารถจำล้อกันได้
เดี๋ยวพอไปค้างกระทะไว้ก่อน
เออล่าไปที่รถสามล้อ แหมยากบ่ หนอน
แต่ค้างหม้อไว้ก่อนครับพี่น้อง
โอ้แหมแหมนอนบ่ละ
สับ
ละ
ล้าง
แม่ไม่นอนที่แล้วที่แล้ว
ใส่หมูแล้วหม้อก็เราฟดพอดี
เอาอีข้างนู้นเรามากินน้ำ
ผ่านเต็มเตาลงมีทันได้เดี๋ยวจะไม่มันก็ลงกระทะมียานวำกับมียานปีนแล้ว
ทำทำ
ไปเนี่ยเป็นเรื่องข้าวเรือลาไป
ละล้างน้ำเกลือดีๆครับพี่น้อง มีเค็มแล้วมันเนาะลูกเข้าละล้างอยู่
อันแต่เห็นไส้เห็ดแบบไส้บักหลายเลยเด้ครับพ่อพ่อพ่อครับแม่แม่นครับ
แม่นบ่ เอาหลายกว่านี้บ่เด้
แม่นแม่นครับพ่อครับ
เอาจักหน่อยสิเนาะ
ครับพ่อ
โอ้ เป็นตาเค็มเด้อพี่น้อง
<laughs> แบบว่าเราก็สิได้ล้างน้ำออกอยู่ประมาณนี้นะครับพ่อ
เพิ่นว่าล้างกินข้าวกินเพลอมันครับนี่นะพี่น้อง ซื้อเกลือบักหลายเลย
เออเจอนะ นี่นี่มันเมื่อนั้นก็แม่นแล้ว
คั้นเกลืออ่อนดีๆก่อนเด้อครับพี่น้อง เพิ่นคือว่ามีได้ใส่ขมคือส่งไปแต่ใดอยู่
<laughs>
มีสีเหลืองๆออกมานำ
ทำนึงแล้ว
ครับพ่อ
ขมก็ละขมพอดีแซ่บนะ เปิดใส่น้ำ
นี่ครับ เฮ็ดแนวกินแลงครับผมบรรยากาศค่ำๆครับพี่น้อง
โอ้กับแกมคืออย่างละได้การเนาะ
<laughs> เป็กบ่ครับพ่อครับ
ย่านเอาจักหน่อยอยู่ละ ว่ามันยังละแซ่บเนาะ
<laughs>
พอหน่อยแล้วเมื่อยแล้ว
วางนี้ละล้างดีแล้วละ
เราเลยเห็นเป็ด
ไข่เสือมอก่อนเด้อพี่น้องไอ้บัน ผมเสิร์ฟแต่ไข่ใบมะกรูดหอมๆ ม้วนเลยละ เสิร์ฟทั้งเบอร์ทั้งการนี่ละพี่น้องมันยังหอมดี ยามเอาเงินจะมอมยังเอาเงินง่ายครับพี่น้อง น้องไปแม่นมาวางยาหั่นละ
<laughs>
เสิร์ฟเบอร์มะกรูดหอมๆต้มหอมๆแซ่บๆเอ็ดเจียวมะนาวส้มๆไปลอย มาจุกับไส้หมูครับพี่น้องมันไส้หมูอ่อน แซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้อง ปิดฝาหม้อมันฟดเต็มที่ก่อนพี่น้อง แต่จะฟดแล้วละข้าวเดียวก็ ฟดในการนั่น ฮะในการบาน
โอ้
เป็นชุดเลยได้พี่น้องมัน
อันนี้โลหนึ่งบ่ครับพ่อครับ
แม่นลูกกิโลนึง
อ๋อ
ฝาหม้อเฮาน้อยปิดมีได้ทั้งนะเดี๋ยวต้องหาฝาใหญ่ๆคือมีปิดก็ได้ห่อตะไคร้ปกเลย
ครับพ่อ บ่ต้องใส่ฝาหม้อปิดเลยเนาะครับเนาะ
แน่น
ใส่สมุนไพรอัดไว้ โอ้โห
อื มขับไปเลย
มักความหอมครับผม
อืม อบอวนอยู่นี่ละบาดนี้แซ่บแท้แน่นอนพี่น้องเอาบาดนี้
โอ้ยฝดอัวเลยครับผม หอมตะไคร้ใบบักกูดครับโอ้ยพอไปใช้ครับพ่อพ่อครับ
ไปพี่น้องบัดนี้ไปเอามะนาวมาเอ็ดแจ่วครับเอ็ดแจ่วส้มๆแซ่บๆต้นเก่าพุ่นละว่ามัน
อ๋อตำนึกว่าถ้าพอสิไปต้นอยู่นี่ไหมครับพ่อบ่
ก็ เอาต้นนี้ลูกต้นนี้กำลังแก่หลายหน่วย
อ๋อ เปลี่ยนต้นก่อนครับผม
ปลูกปีเดียวนึงได้พี่น้องนี่กินไปมากนึงแล้วครับนี่มากที่สองกำลังใส่ได้แล้วนี่ใครก็มีปลูกอยู่สนเนาะที่แรกน้อยๆอยู่มังนาบานจะมันเกิดมาแล้วเลยละซื้อมากินครับเงินมาประมาณนี้ล่ะก็เลยจี้มาครับมาไว้นี่บัดได้อยู่ได้กินอยู่ได้สามสี่หน่วยห้าหน่วยอยู่หน่วยนี้ก็อีกจักอาทิตย์นึงน่าจะพอกินครับพี่น้อง
ครับ
หวานดีถ้าได้กินเหมือนนั้นหน่วยนึงคิดอยู่หันละลองเบิ่ง
หนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วย
เอามะนาวบานนี้พี่น้อง
เออห้าหกเจ็ดหน่วยผลต้นนี่ครับพ่อครับ
ฮะหัวหกเจ็ดหน่วยบ่ห่วยบ่หุ้งเข้าต้มน่ะซุปก็ได้ลูกนี่
อ๋อ ต้นนี่แม่นบ่นี่ครับ
แม่นลูกมันได้อยู่ข้างพี่เด้
อ๋อ ครับพ่อครับ
มะฮุ่งก็เคยจะได้กินซุปแล้วได้พี่น้อง
อ๋อบ่ได้กินดิบบ่ครับพ่อ
กินอยู่ตำอยู่กับเมื่อเลิกขึ้นเยอะตำก็ไปตำนำแต่ว่าปิดหน่วยน้อยดังเถิงหน่วยนี้ว่าเราไว้เอ็ดแนวมันกินเบิ่งแล้วมันกรอบกรอบเลยพี่น้องตำเบิ่งแล้ว
อืม
ก็เลยจงหน่วยล้างไว้เอ็ดแนวกันหน้าวัน
ครับ
พอมาทางที่เดิมครับแต่เราเอาหน่วยทางในแล้วหน่วยนี้ก็เคยจะพอกินนะได้พี่น้องพอพื้นยามมีได้เซอร์ก็โอเคแล้วสำนี้น้ำมูนี่แนนเป็นอยู่ได้ตัวน้ำมูนี่นี่มีแต่หน่วยงามๆเอาหน่วยนี้เราเว้ยนะปลาบายมันจะหล่นแล้วเอาหน่วยที่มันเป็นก้อนนี่แหละหน่วยนี้ไว้รอบหน้าหาแนวมาก้อยเสือ
<laughs> ก้อยส้มอีกบ่ครับ
<laughs> จังหวะนี้กำลังคิดอยู่ไปแล้วบาดนี้
<laughs> นี่ครับตำสิไลสู่ฟังครับผม ข้างบ้านพ่อน้อยนี่มีแต่มีแต่แนวอยู่แนวกินครับไล่ตั้งแต่ไปหน้าบ้านนี่ต้นบักม่วง แล้วมาต้นไอ้ต้นบักบักกูดครับผม แล้วก็มา อันนี้พ่อน้อยปลูกไม้ต้นบักมี่ครับ แล้วต้นบักฮุ่งต้นบักนาวครับผม แล้วก็ไอ้ผักติ้วครับนี่ครับ แล้วก็มีข่าครับผมพู้นครับปลูกอ้อมตั้งแต่รอบรั้วไปจนว่าสุดขอบรั้วบ้านตั้มพู้นล่ะครับ มีแต่แนวกินอ้อยต้อยครับผม นี่ครับผม
ฮะป่านนี่ตำแจ่วก่อนเด้อพี่น้องเลยนั่นน่ะ แจ่วก็เลยเป็นแต่แซ่บแต่
โอ้ได้เที่ยวบ่ ถุงหนึ่งหน่วยใหญ่อยู่เด้
บักพริกพันธุ์นี่แบบหอมแซ่บคักอีหลีเดะครับ
ปิด แล้วก็พริกกะเหรี่ยงพริกเหลืองบ่
ครับพ่อ
พี่น้องที่เพิ่นแนะนำมา
เฮ็ดเมนูแบบ
เอ็ดกับข้าวแซ่บครับนี่
พ่อน้อยบ่ได้ปีนบ่
บ้านบ้าน
ฮะ
ปีนลงนะเป็นหยัง
เอ่อฟีนเหรอนะยาย
ปีนปีนใส่ก่อนครับ <laughs>
อืม อ่อนอีหลีบ่เท่านี้
ฮะ
อ่อนอีหลีบ่
เออใส่อ่อนแล้วยาย
บ่ <laughs> เราก็ว่าแม่นอยู่เด้แม่เราว่าห่วยบ่ตั๋วแม่เด้อ
ได้มาครบอยู่ครบอยู่นะเนาะ
ครับพ่อเอาผงชูรสกันกระแทกบ่ครับ
ฮะ
พ่อครับ
ได้ตัวนี่เด้ ตำแจ่วก่อนเด้อพี่น้องไอ้บาทนี่
แต่ลืมบอกอย่างหนึ่งมาให้พ่ออั่นใส่ปลาแดกบ่ครับหรือว่าบ่ใส่ครับ
อัน ซื้อจักหน่อยก็จักว่าคักเนาะเว้าแล้วก็พ่อก็มีเคยซื้อแล้วมันลองเบิ่ง
อ๋อเอาเอาเอาตามที่พ่อเคยเคยเฮ็ดก็ได้เดะครับ
จักว่าแซ่บอยู่พอว่า ใส่สูรสกันเด้อพี่น้องซ้อนสดๆรส แถมอีกจักหน่อยกันนะมื้อนี้
<laughs> จั่งตำง่ายครับผม
กัน กันเผ็ด <laughs> ยืนเอาเลยเถาะยังละถนัด
อาพริกแหลกแล้วครับผมนี่ครับทีเด็ด
พัน ไล่เม็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
เบิ่งครับ พู้นครับโอ้ย ตอนแรกก็ว่าสิท้วงพ่ออยู่เปลือกข้างนอกคือบ่ค่อยงามปานใดครับ <laughs>
แต่ว่าทางในมีต้องห่วงเด้อพี่น้องเลยคนนะ สุดยอดเลยเสริมมัดหน่อยนี่แหละครับพี่น้อง <coughs> นะเสือน้ำประเดะจักหน่อยกันนะ
นี่นะครับ
กะ ฮะมาเท่าแก่ เฮาผู้เฒ่าแล้วอย่าไปหาโจมด้วยมันเจ็บแอวได้เท่าแก่ <laughs> เท่าแก่มันไปยกไม้ได้จมเจ็บแอว <laughs> เออเพิ่นดินอยู่น้ำยายปางนั่นล่ะเท่าแก่เอ้ย เสือน้ำประเดะจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้อง นี่เอาสำนี่แหละครับ เสือน้ำปลาลงไปบานเนี่ย สูรสเสือแล้วเด้อครับพี่น้อง ฮะ บาทนี่มะนาวลงไป
อื
เบิ่งรสพี่น้องน้ำมันไหลดีเด้พันไหลเม็ดนี่
ม หอมอีหลีเด้อครับมะนาวพันธุ์นี้ครับผม
แต่ก็หอมคือมะนาวน้อยเลยเด้
บ่แม่นแบบน้ำหลายแล้วบ่มีคุณภาพเด้อครับแบบ
เสริมมัดหน่อยนี่แหละครับพี่น้องเอาแบบเด็ดๆไปเลยมันเนี่ย พูดเอา
ป๊าดเบิ่งแหน่ครับเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
ชมแล้วขึ้นมาเครื่องซกละ เครื่องโคกละครับพี่น้องผู้ไทยว่าซก <laughs> ซกตำเจียว
โอ้ย
ฮะ เอาเต็มที่ไปเลย
เฮ้ย
เอ็ดเพลกินเท่าแก่มือนี่ ลาบป่า อืม ลงโตพอดีได้นี่เนาะ
ครับพ่อ
โอ้ยหอมเถอะ แจ่วกินไส้หมูกับกันจุไส้หมูต้องรุ่นนี้ได้โอ้ลืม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 พี่น้อง นี่นะ เตรียมมาไว้อย่างคักโอ้ ก็ยังลืมมันก็ดอ ซอยเสืออะไรบาดนี่ ที่แรกวันละตำเสือจังน้อยสิเด้ สับทางนี้ลืมเสย โอ้ยลืมไปได้ ลงบัดนี้แหละ ลืมพี่น้องเอ้ยนี่นะ ลืมตำกระเทียม ขึ้นไปขึ้นมามันขาดกระเทียมได้นี่สน
ค่อยๆเสริมเติมแต่งไปทีละอันครับผม
กับส้มกับมีท่านอย่าถึงไปเลยอยู่พี่น้องเอาอีกจักหน่อยก่อนเด้อนี่นะ เธอลูกเคยไปปิดมาของยา
อืมนี่ครับ
โน้ยเคิงพี่น้องอย่างใด เพราะว่าเสือน้ำปลาแดะลงไปน้ำมันมีความเค็มหน่อยนึงห่วย
เรียบร้อยแล้ว
มะนาวมาอีกวะลูก โอ้ย แจ่วนี่ก็เป็นแต่แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย
พาพามาบงเบิ่งกันต้มไส้ครับผมน้ำข้นจักหน่อยแล้วครับผม
สุกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยหอดปานจนน้ำแห้ง โอ้มันจะติดก้นหม้อ อย่ามันดีด
ว้า
มันทละท่อนก่อนเนาะ
แซ่บเลยครับ นี่ครับ ตักขึ้นมาตอนใดก็
อืม
ตะไคร้หอมห่วยๆครับผม
โอ้แม่ค้าเพิ่นเอามีดจิ้มไว้เฮอเด้นี่
เป็นยังครับผม
ทีนี้มันเป็นหูจงปองแจงแปงเพิ่นจิ้มเบิ่งว่ามองเลยขมมีขมประมาณนี้ไหม น่าจะโอเคอยู่แล้ว
อันนี้ตลาดแม่แม่ค้าตลาดบ้านไหนครับพ่อเนี่ย
บ้านเราใหญ่ลูก
บ้านเหล่าใหญ่ครับผม
แม่นตลาดเราใหญ่ ตำบลเราใหญ่เฮานี่ละ ไปพี่น้องบัดนี้ไปกิน จุไส้หมูนะครับแจ่วมะนาวหอมๆเป็นตาแซ่บขนาด
นี่ครับ
มาไม่ย่ายเดี๋ยวเลยดิ
มื้อนี้พ่อน้อยพามากินข้าวนอกบ้านครับผม
มาที่กองขยะอยู่หันบ่เห็นมั้ย
บู๊
โอ้โห น้ำแน่น้ำแน่น้ำแน่
คนนี้แหละ
<laughs>
หาค่าไทยเฮาก็บ่ต้องบ่
เอาคือมีเก็บมาเนี่ยยายได้อยู่ไปเอาแม่ตู้เย็นเฮามาโทรมาแจ้งมากก็เลย
กินแบบเพียวๆครับผม
เพี้ยวกับเพี้ยวโพด
จุดพอแต่อันนี้แหละพี่น้อง แม่มันละม้อนคอสนเนาะ
บ่ <coughs> บ่ทันได้หมดอยู่บ่ครับพ่อครับ
ยังอยู่ได้ลูกเอ้ย มื้อนั้นลูกชายมากอะว่ากินเนี่ยได้ลูกยังอยู่ได้ตู้อันสองกระป๋อง ลูกกับมีโฮซ่ากิน
<laughs>
อ๋อมันคือเก่าแล้ว นี่
เบียร์ใช่ไหม
สิเลยล่ะ
เบียร์เอาเบียร์
อ่านว่า
เบียร์ละเคยเล่าครับพ่อครับ
เคยเล่าบ่
แม่นครับพ่อ
อ๋อ เคยเล่าครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ผู้ไทยวันกับกลางนี่ละล่ะกิน
<laughs>
เออพี่น้องบางคนเพิ่นก็ถามว่าพ่อน้อยเป็นคนจังหวัดเลยคนกาฬสินธุ์เด้อครับ อยู่บ้านคำกังตำบลเล่าใหญ่อำเภอกุชินารายณ์ครับจังหวัดกาฬสินธุ์เฮานี่แหละครับเพราะว่า เอฟ ซี ผู้เพิ่นเฮามาใหม่มาเยี่ยมมาชมเบิ่งใหม่เพิ่นก็มีท่านฮู้บ้านฮู้เมือง ครับก็เลยบอกพี่น้องก่อนครับเอาสักก่อนเด้อบัดนี้มาพี่น้องครับ มาจดจวดนำนี่
นี่ครับผม แกเมื่อยแกล้าครับผมมื้อนี้พ่อน้อยแพ็กปลาแดกเมิดมือครับ อืม
รสชาติเฮาท้าอย่าได้พี่น้องเลย ขอเบิ้ลสักหน่อยก่อน ละซอยแล้วได้ครับพี่น้องเฮ้ยนี่เด้ผักกับก็ได้อยู่นี่เอายายเอาสักก่อน
อืม
อืมสิบ่เมาบ่น้อ
อืมเคยเล่าได้เคยเล่าได้กินเลย สะพ้ายคำกัง
อืมบอกคือ
จัดไปยาย
พี่น้องครับผมมื้อนี้ก็โดนๆเชียร์ด้วยครับผม
เป็นเอาเลย
เปลี่ยน
ไม่
<laughs>
เดี๋ยวว่าสหัน ซอยก็ได้พี่น้องบัดนี้ยังละกินได้
อา แก้เก็บแอวบ่เฒ่าเฮ็ดปลาแดก
เออไรเส้นไรเอ็นเจริญอาหาร มันเป็น แนวเจริญอาหารตัว มาเด้อสายเอ้ยพ่อซอยทาอยู่นี่
อยู่นำแม่ยายจ๋อย
โอ้สุกอย่างคัก โอ้จนต้มละอันนี้เราลูกเอ้ย
มาลูกมา
ต้มละทุดได้ละ ความเปื่อยนั่นนะ แม่นมีไส้มีดก็ดึงเอาเลยก็จักว่าได้อยู่
อ่อนแท้พ่อเลาว่า
เออใส่น้อยๆห้าวนี่ก้อยนี่เนาะ
อ่านแม่เอาเมิดกระป๋องเลยครับ
โทษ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 
จงไว้ให้พ่อนำ
แน่นอนเถอะ ครับ อันเบียนี่บ่
แม่นหมู่เว้นนี่
อ่าค่อยๆย่างได้ลูกเอ้ย
ฮะ
ค่อยๆย่างใจเย็นๆ
เอวสิหักแล้วพี่น้อง
ก็ค่อยมันว่าสีเลียงได้ไส้ยำๆเขามานั่งนั่น
จักหน่อยสิได้เห็นแนวซน
อ๋อพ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 อให้ซิมก่อนมัน
จะมาครับ
มา
นี่บ่แจ่วซะ
เออ นั่นแหล้วเนาะเจ้าว่ากินเจียวมีได้ก็พอไปเอสหันนำมาเฮอ
มาพี่ตั้น มาเร็วๆ
เอา จุนั่นละอัน
ตาลิโตนไส้เถอะ
มะนาวกับน้ำปลาลูกเอ้ย
ใช่ปะ
เออ
บ่ต้องยั่วนี่
มักตอนเลยเอาเลย
กินพ่อนั่นเด้อบ่ต้องกิน
อืม
กินพ่อแบบว่า อืม
อยู่ได้
ใส่หยังแหน่เนี่ย
น้ำปลากับบักนาวชูรส
สูรสนิดนึง
แล้วก็บ่ได้ซิมน้ำบ่อนี่ก็ได้
กับมะนาวน้ำปลาลูก เป็นอะไร
ไอ้ตั้มจกเอาเข้าแล้ว
ใส่ใส่ขมให้ใส่มีขม
โอเค ใส่บ่ขมจ้ะ
เออโอเคครับน้องสาว ซอยไว้เต็มเคียงอาญารถมันนี่
เอาเหนียวเหนียวกิน
แม่นครับพ่อครับป๊าดโถ
เอาขาเคียงเลยได้พี่น้องมันนี่นะ
อืม
บ่เป็นหยังดอกติเนาะครับพ่อครับ
จุค่าเคียง
เราเป็นเพ้อได้ทอดแสบแล้วเลย
<laughs>
โอ้ตัวนี้ขมแท้แน่นอนได้นี่ฝ่ายนี่ไง
ห่วยห่วยห่วย
อีแม่
ใส่
ห่วยห่วย
เลามักเด้อน่ะ
ครับพ่อ
อืมพอหัวจักสีเบิ่งสีมันก็หู้เลย
บ่ <laughs> พอละมัก
โอ้อีหลีครับพ่อครับ
อืม
แต่ว่าก็กินขมแหน่กินหวานแหน่ก็
เออ
มันก็สิแซ่บ
บัดที่กินอั่น
พอบ่ได้กันครับผม
ซี้นวัวกับแจ่วเพียน
พอมีดิติแล้วยันหมูเจ้าโขม
อ๋อ ตำตำกินได้หมดครับไส้
พี่กับปิดมาแล้วเด้อ
โอ้พ่อน้อยซอยเรียบร้อยแล้วเด้ครับผมน่ากินบ่ครับ ลวกไส้ครับผมกับแจ่วมะนาวหอมๆครับ
ต้มต้ม ต้มไส้
เบิ่งนี่ครับ
ก่อนจะกินก็ขออีกสักเบรกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
พ่อน้อยว่าสิไปปลูก
โอ
ว่าสิไปปลูก๊ผักกะเดาก็บ่ได้ไปซ้ำผักกะเดามันเด้อใช่เอ้ย
ย อัน อันนี้แล้วก็ไป
หึ
ฟังหมอลำ
ว้าย
หมดยามมื้อแลงมีหมอลำบ่
มีสังคีต
มาพี่น้องบาทนี่
อือพ่อน้อยคือบ่เอาหม้องเหลืองๆ
จุใส่หมูแซ่บๆฮะแน่โอ้เดี๋ยวพอ
คือบ่หม้องขมคันว่ามัก
ครับ
มันได้จับมองนี้แล้วขอเอามองนี้สักก่อนลูก แจ่วมะนาวหอมๆเนี่ย
แน่
ที่จริงทรายกินข้าวไปรอบหนึ่งแล้วเด้อค่ะ
เจ้าแซ่บบ่มื้อนี้
อืม
ไอ้ดินญาติแล้วแซ่บบ่
เป็นใดพ้อ
หอมเด้หอมใบเนี่ย
ผู้ใดเป็นผู้ตำแจ่ว
แซ่บเลย
พอละ
อืม
มื้อนี้มอบให้เลาหมดซุแนวเด้อไส
สุดยอด
ถูกตอนขมแหน่แม่ย้านหลาย
เจริญเนาะ
<chuckles> เอาเลยครับแม่ครับผม
นั่นล่ะนั่นล่ะแม่ นั่นล่ะหม้องแซ่บเอาเลยหมดหั้น
<chuckles>
แม่นบ่
แม่น เอาจุ่มเข้าโลด
โอ้โฮ
อืมจั่งซี้ติแม่นบ่น้อพ่อน้อยจั่งสิตั๋วอีแม่เด้อ
เบิ่ง เลาอั่นหม้องแซ่บออกเบิ่ง
เป็นเสลยใหญ่
อืมไข่บ่ขมหม้องนี้
น่า ว่าตัวไม่ได้คิดโตได้เว้าเรื่อง
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ เจ้าว่าสีเหลืองๆเนาะ
หือ
สังคีตผู้ไทยบ่ไทย
แม่นข้าวเหนียววาไรตีน่ะเขาเฮ็ดกลางวันฮอดค่ำ
เฒ่านิดว่าเอิ้นแหน่เด้อย่าว่านะ
สวัสดีครับคนคนหามองขมก่อนพี่น้อง
อืม
ทรายหั้นถูกหม้องขมบางอย่าง
<laughs>
ทรายกินข้าวไปเที่ยหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง
รอบสองแล้วพี่น้องแน่ต่อก็บ่ไปนอน
อยากกินต้มไส้ คีบมาแม่ <chuckles>
คีบบ่ได้เด้อไทยเอ้ยข้อยบ่ได้เซียนเนาะ
โอ้ เพราะยังครับ
ลูกหลานก็บ่หัวซา
อยากกินตำอิหยังก็บ่ได้กินค่ะพี่น้อง
ตำให้กินเดี๋ยวแม่ตำให้กินบ่ใส่แจ่ว
หอมแบบหอมก็แต่ตัดมาไหมละ
มาเร็วมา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 กินเร็วๆพี่ตั้มมา
ลุกเร็ว
เด็กน้อยน่าจะยิ้มครับนึง
อิ่มอะไร
ทำอีหยัง
แซ่บถ้าได้หลานเด้
เอาเดี๋ยวค่อยมาก็ได้เอา
ห้องเสือหลานนอนเมียดอยู่
อายกล้อง
ดาวย่านเอ้ยจักรยาน
ถ้ามาทำคลิปกับแม่สิบครั้งแม่ก็ซื้อจักรยานให้แล้ว ง่ายๆ
สบายสบาย
เดือนเดียวก็ได้แล้ว
รอไปรอมาได้ตัวแทนในวันที่นี้เด้ <chuckles>
มานั่งจอเฮ็ดคลิปซุมื้อเฮ็ดจั่งใด
จะดีเด้อล่ะเราบ่คือน้องอั่นไอ้ดินน้องไอ้ดินเราจั่งเว้ากินเป็นเนาะเฒ่า
อืม แซ่บเนาะ
อยู่นำป้าจอยติ
อืมลุงประสงค์ไปกลางมือโลด
เราบ่ได้กินนี่มาประมาณสี่ห้าเดือน
แม่นบ่ลูก
แม่น
เรากินแต่หมูบ่ใส่บ่ใส่พริก
อืม
เพราะว่าไส้หมูคือเฮ็ดล่าสุดตั้งแต่ไส้
เฮ็ดแล้วก็ไป
<chuckles>
<laughs>
เกือบครึ่งปี
ไส้หมูน้อยๆนี่แหละครับพี่น้องมีได้ไงเด้
อ๋อ
ยังอ่อนๆอยู่
ต่อก็อยากนำ
ว่าแต่ยังเป็นปลายมันมีตอดบ่ลูกเอ้ยห้ามปีมัน
ตัวเดียวแหละได้ วันที่นี่กับตัวนี้แหละ
เลากินบักตะกบจนว่าหมดนะ
น้องบีมไม่ได้กินยังวะเนาะ ใกล้ใกล้แต่น้อยใกล้อยู่ทางหลังแล้วอ่ะไป อีพ่อเลี้ยวหาแล้วบ่เห็น
พอเดี๋ยวหาไก่อยู่
ใส่ซื้อตัวตัวจักบาทครับใส่เสียเพื่อน
สามร้อยกว่าบาทค่ะ
ซื้อมาต่ำจากตัวหนึ่งผมได้
โอ้ จำได้บ่คืนอะ
แม่นบ่
ว่ามีมีได้การอยู่บ่ลูก คือคือเก่าแล้ว
รูปมารูปอีหยังเป็นซั่นบ่ไทยมีหลายรูปบ่
มี มีปลากัด มีอิหยังแหน่ล่ะ
อืมประกาศ อีพ่อคือคักบ่
ใส่ตุ่นเท่จังวะ
ไอ้ดินโอ้ปะนั้นล่อล่อ
ที่แรกว่าสิเอาไก่ตีสีแดง แต่ว่ารู้สึกว่ามันนั่นฉูดฉาดไป
โอ้ยคักพี่น้องเลย ครับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับ มื้อนี้กิน ต้มไส้หมูกับแจ่วมะนาวหอมๆนี่ครับพี่น้องสุดยอดเลยครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาเด้อครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับ
มามาพี่น้องมา
อย่างคักเลย
อีหยังก่อน ไป มาน้อง